ในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่วันนี้เองนะครับ มีการแชร์ในสื่อสังคมออนไลน์ บอกว่ามีสิ่งที่เป็นคล้ายๆกับก้อนหินนะครับ แล้วก็มีคล้ายๆกับเม็ดข้าวอยู่ข้างใน
อืม ค่ะ
แล้วก็เขาบอกว่าเนี่ยน่าจะเป็นคล้ายๆกับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ดึกดำบรรพ์เป็นของเก่าแก่หรือเปล่านะครับ ล่าสุดมีการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ได้คำตอบแล้วนะครับ โดยกรมทรัพยากรธรณีนะครับ มีการเปิดเผยออกมาว่าเมล็ดข้าวประหลาดในหิน คือฟอสซิลฟิลซูลินิดหรือว่าคตข้าวสารนะครับ สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่เก่าแก่กว่าไดโนเสาร์อายุอยู่ที่ 359 ถึง 252 ล้านปีนะครับ ตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ วันที่ 24 พฤษภาที่ผ่านมานะครับ มีการเผยแพร่ภาพก้อนหินประหลาดลักษณะคล้ายฟอสซิลเมล็ดข้าว เป็นเมล็ดข้าวสารนะครับจำนวนมากเลยที่ฝังอยู่ในหิน เมื่อนำมาผ่าเจียระไนดูนะครับ ก็ดูคล้ายกับเมล็ดข้าวสุกที่ฝังตัวในหินสีดำแล้วก็สีน้ำตาล นิยมทำเป็นเครื่องประดับหรือว่าของขลัง ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเชื่อว่าหินประหลาดนี้นะครับเป็นหินศักดิ์สิทธิ์หายากของจังหวัดสุโขทัยเกิดจากอำนาจวาสนาวาจาสิทธิ์ของพระร่วงนะครับ ก็คือไปเชื่อมกับตำนานพระร่วงเจ้านะครับในสมัยโบราณนะครับ คราวนี้ทางกรมทรัพยากรธรณีนะครับ โดยกองคุ้มครองซากดึกดำบรรพ์ก็มีการให้ข้อมูลว่าก้อนหินที่ปรากฏในข่าวเนี่ยเป็นซากดึกดำบรรพ์สัตว์นะครับ ไม่มีกระดูกสันหลัง คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับฟอแรมมินิเฟอรานะครับฟอแรมมินิเฟอรานะครับ สามารถมองเห็นโครงร่างขนาดเล็กภายในหินได้ด้วยตาเปล่า เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่สูญพันธุ์ไปแล้ว เมื่อสิ้นสุดยุคเพอร์เมียนนะครับประมาณ 252 ล้านปีก่อน จัดอยู่ในอันดับฟิลซูรินิดานะครับ มีชื่อเรียกโดยทั่วไปว่าฟิลซูลินิด ส่วนใหญ่เนี่ยมีขนาดมากกว่า 2 มิลลิเมตร บางชนิดมีความยาวมากถึง 5 เซนติเมตรนะครับ โดยลักษณะรูปร่างเนี่ยเป็นทรงรี คล้ายเม็ดข้าวสารทำให้ถูกเรียกว่าข้าวสารหินหรือว่าคตข้าวสาร มักพบตามภูเขาหินปูน ยุคเพอร์เมียนนะครับประมาณ 299 ถึง 252 ล้านปีนะครับ ซึ่งกระจายอยู่หลายแห่งทั่วประเทศไทยนะครับ แล้วก็โดย ฟิลซูลินิดเนี่ยมีช่วงเวลาการกระจายตัวแล้วก็อาศัยในมหาสมุทรโบราณทั่วโลก ตั้งแต่ยุคคาร์บอนิเฟอรัสตอนกลางยุคเพอร์เมียนนะครับ หากระบุชนิดจำเป็นต้องทำแผ่นหินบางแล้วนำเข้ามาศึกษาโครงสร้างภายในอย่างละเอียด ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ต่อไปนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นก็คือในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีสิ่งมีชีวิตชนิดนี้จริงๆนะครับ ซึ่งก็เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ข้าวนะ แต่ว่าเป็นลักษณะคล้ายข้าวนะครับ